สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับพวกเรานะครับผม The Avenger ครับ
ครับผมวันนี้เรามาทำอะไรครับ
เดี๋ยวเรามา Review ตัวละครใหม่ครับผม
นั่นก็คือ
นี่ก็คือจินโมริครับผม
อืมทำไมทำไมคุณมีดาบอ่ะ
<laughs> อันนี้เป็นตัวละครยูมิระไงมันเป็นมาจากซีรีส์เดียวกันนะ มาจากการ์ตูนเดียวกัน
ใช่เหรอจินโมริมาจากโคนันไม่ใช่เหรอเป็นพ่อของรันเนี่ย
นะ ฮะ
จบเลยช่างมันเถอะนี่มันโมริโคโลโคโลครับคนละคนกัน
อ๋อเหรอโอ้โหไม่ได้ดูไง
เอา
เนี่ยอันนี้เป็นตัวละครพรีเมียมนะครับผมตัวนี้ นะตัวนี้มาจากการ์ตูนเรื่อง God of High School นะครับผม
ครับผม
นะ เป็นตัวอีกตัวนั้นอันนี้น่าจะเป็นพระเอกป่ะจินโมริน่าจะเป็นพระเอกถ้าผมจำไม่ผิดนะ
เห็นเขาว่า เห็นเขาว่ากันนะ
ใช่ ตัวละครพรีเมียมนะเรามาดู basic การตีของตัวนี้เลยครับผมอันนี้ตีทั้งหมดสี่ทีนะ นี่ฮะ การโจมตีของเขาส่วนใหญ่จะเน้นเน้นเท้านะ <laughs> เนี่ยตีให้ลอยนะ สามารถโจมตีได้ ต่อเนื่องได้สองครั้งนะฮะ
เอา ผมไปแต่ง skin ซันจินี่เท่เลย
อ่า ใช่นะ ถ้ากดดีแล้วปล่อยเนี่ยจะเป็นการพุ่งไปเตะนะฮะหนึ่งทีนะนี่ครับ อันนี้คือดีแล้วปล่อยนะ สามารถกดดีต่อได้อีกสี่ทีนะ เนี่ยแล้วคู่ต่อสู้จะมึนนะ ซึ่งสามารถเขาเรียกว่าอะไรกดดีแล้วปล่อยแล้วได้อีกสี่ทีได้สองชุดนะ นี่ฮะ เตะรัวๆเลยทีเดียวนะ ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องเกรดเดี๋ยวเราค่อยพูดดีกว่านะต่อไปตัวนี้มี
อืม
input ด้วยนะผมตัวนี้มี input input ก็คือการกดลูกศรนะฮะหลังจากการกดโจมตีนะอันนี้จะเป็นการกด เขาเรียกว่าอะไรดีแล้วปล่อยอ่ะแทนไม่ใช่ปกติถ้ากด input เนี่ยพวกเคียวพวก อิโอริเนี่ย มันกดดีหนึ่งทีใช่ไหมมันสามารถกด ลูกศรได้เลยถูกไหม
อือฮึ
แต่อันนี้จะเป็นกดดีแล้วปล่อยนะถึงจะหนึ่งถึงจะสามารถกด input ได้นะ เนี่ย input แรกนะซ้ายซ้ายหรือหรือขวาขวานะฮะถ้ากดดีแล้วปล่อยเนี่ย ซ้ายซ้ายแล้วก็หรือ ขวาขวาเนี่ยจะเป็นการเตะ เตะพื้นนะแบบนี้นะ นี่นะ เตะคู่ต่อสู้ให้ล้มลงนะ กดดีแล้วปล่อยก่อนครับเออแล้วกดซ้ายขวา ไอ้ซ้ายซ้ายขวาขวานะ นี่ฮะ ซึ่งมันเจาะเกาะด้วยนะครับผมเดี๋ยวคุณกันสิ
อืม
นี่ฮะเจาะเกาะด้วยนะครับ
มีมี input มี output ไหมครับ
<laughs> เอาพุทก็คือการอันนี้ไงท่าทางโจมตีออกไปนั่นคือเอาพุทนะ
อ๋อ input เข้าไปแล้วก็
อินพุตคือการกด
output ออกมา
ใช่ นี่สามารถแบบ ตีให้มือนะ นี่ตีให้มือแล้วก็กดซ้ายซ้ายขวาขวาก็ได้นะ ต่อไปมาดู input รูปแบบที่สองครับผม input รูปแบบที่สองนะถ้าเรากดดีแล้วปล่อยแล้วกดล่างๆหรือขึ้นๆเนี่ยจะเป็นการเตะด้านด้านล่างคู่ต่อสู้นะ นี่
ล่างหรือขึ้นขึ้นนะ เขาใช้คู่กันนะ
ใช่ล่างๆใช่
ล่างๆหรือบนบนสิ
เออล่างๆหรือบนๆนะ
ขึ้นขึ้นเขาใช้กับลงลง
เออลงๆหรือขึ้นๆแล้วกัน
มีปัญหาเหลือเกินเนาะ
<laughs> นี่ฮะ สามารถกดดีแล้วปล่อยแล้วก็กดโจมตีให้มึนนะแล้วกดขึ้นๆได้นะ นี่นะ ซึ่งมันโดนตัวที่นอนด้วยนะครับผม นี่เอา
ใจเย็น
นี่โดนตัวที่นอนด้วยนะครับ
อืม
ต่อไปเรามาดู dash attack เลยครับผม dash attack อันนี้คือร่างปกติเดี๋ยวพวกร่างแปลงร่างเนี่ยเดี๋ยวผมพูดอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ
โอเค
ร่างปกตินะถ้ากด dash attack วิ่งการโจมตีเนี่ยเป็นการ ตีหมดสามครั้งนะ แต่จะแต่จะโดนสี่ฮิตนะ ถ้ากดครั้งที่สองเนี่ยมันจะเป็นการเตะสองสองทีรวดอ่ะ นี่ฮะทีที่สองจะเตะสองทีรวดทีที่สามแล้วก็เตะขึ้นไปให้ลอยขึ้นไปนี่ฮะ สามารถกดวิ่งแล้วกดดีค้างได้ด้วยนะ นี่ดีค้างจะเป็นการถีบคู่ต่อสู้ให้นั่งลงนะ นี่ฮะ สามารถใช้ผสมกับการวิ่งกดแล้วกดดีหนึ่งทีได้นะดีปกติอ่ะ นี่ฮะสามารถผสมได้นะ หรือไม่ก็สามารถกดวิ่งแล้วกดดีค้างนะ กดโจมตีต่อได้นะ นี่ฮะ ผสมก็ได้ทุกอย่างครับแต่จะ ได้ไม่เกิน ไม่เกินสามครั้งนะ
อืมยังไงน้ำแข็งใสเลยครับ
<laughs> อะไรฮะ
เครื่องนะเครื่อง
อ๋อ สามารถกดวิ่งแล้วกดดีค้างได้สามรอบด้วยนะ นี่ฮะ ชอบมากเลยวิ่งกดดีค้างได้สามรอบ เนี่ย ถีบแล้วจุกด้วยนะที่ถีบแล้วนั่งลงเลย ผมลองถีบคุณสามครั้ง
ไม่น่าถึง
นี่ เรามาดูการกระโดดโจมตีตัวนี้แล้วครับผมตัวนี้สามารถกระโดดได้สองครั้งนะฮะ นี่ครับ ถ้ากระโดดครั้งแรกเนี่ยแล้วกดดีเนี่ยจะเป็นการถีบ พุ่งเข้าไปถีบคู่ต่อสู้นะ นี่อย่างรวดเร็วนะ
เออไวจริง
นี่ฮะ แล้วก็สามารถโจมตีต่อได้นะถ้าเราถีบโดนนะ นี่ แต่ถ้าเราถีบไม่โดนเราก็โจมตีต่อไม่ได้นะ ถีบโดนสามารถกระโดดกระโดดได้อีกครั้งหนึ่งนะ นี่ฮะ แล้วถ้าเรากระโดดสองครั้งเนี่ยแล้วกดโจมตีเนี่ยจะเป็นการตวัดเท้าแทนนะนี่ฮะ นี่ครับซึ่งสามารถโจมตีได้สองครั้งนะ เอาใหม่ใหม่ใหม่ นี่ฮะสามารถกระโดดโจมตีได้สองครั้งนะ นี่ครับ โอเคฮะต่อไปเรามาดูการ counter attack ของตัวนี้ครับผม counter attack นี่ฮะ counter attack จะเป็นการถีบคู่ต่อสู้สองครั้งนะ นี่ครับสองครั้งนะ โอเคเราไปดูที่ passive ตัวนี้ครับผมตัวนี้จะมีเกรดค่า skill วุฒนะฮะอยู่ทั้งหมดด้วยกันสามสิบห้านะ ไหนผมลองเปลี่ยนตัวมันจะหายปะวะ อ่าหายด้วยนะ
นั่นไงก็รอไปเถอะ
<laughs> ไหนคุณโจมตีผมมาสิ
ขึ้นไหม
อ่าขึ้นน่าจะขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองโจมตีคุณ ถ้าผมโจมตีคุณอ่ะไม่ขึ้นแต่คุณโจมตีผมมาเกรดขึ้นนะ พอแล้วพอแล้วครบแล้ว เกรดนี้มีทั้งหมดสามห้านะถ้าเรากดดีค้างก็จะเป็นการแปลงร่างนะ นี่ฮะเป็น เป็นเถ้าแก่ขายลูกชิ้น
ไม่ใช่
เฮ้ยเถ้าแก่ขายก๋วยเตี๋ยว
เป็นวานอนไม่ใช่เหรอตัวเนี้ย
เออเป็นมานอน
เออหงอคงอะไรอย่างนี้
ถ้ากดแปลงร่างเนี่ยจะใช้ skill สาม skill ไม่ได้นะก็คือ เขาเรียกอะไร หลังหมวกชุดนะจะใช้ skill ไม่ได้นะแต่จะวิ่งเร็วขึ้นนะครับโจมตีแรงขึ้นด้วยนะ เปลี่ยนตัวไม่ได้นะครับผมถ้าอยู่ในสถานะนี้เนี่ย
แย่เลยอย่างนี้
<laughs> แล้วก็ เปลี่ยนการเคาน์เตอร์แบบ deflect นะเนี่ยคุณโจมตีผมมา เอาเอาที่มันไม่ใช่นี่
เห็นไหม โอ้โห
เนี่ยเคาน์เตอร์แบบ deflect นะ
อืม
ถ้าโดนโจมตีนี่เกรดลดด้วยนะครับผมตอนนี้ผมเหลือเก้าแล้ว
อ่าฮะ
โอเคเรามาดูการ basic การโจมตีของตัวนี้ผมถ้ากด ดี สามครั้งเนี่ยจะเป็นการตีให้มึนนะ นี่ฮะผู้จะมึนนะสามารถกดตีได้สองรอบนะครับ นี่ฮะ แล้วก็ถ้ากด ดีแล้วปล่อยเนี่ยจะเป็นการควงกระบองหนึ่งร้อยแปดสิบองศา นี่ครับ
อืม
ระยะก็ค่อนข้างกว้างนะ คุณลองยืนอยู่นั้นพอไม่ต้องเข้ามานี่ประมาณนี้ นี่ไม่โดนนะ นี่ฮะระยะค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะ
วัดเปล่าอุ้ยหมด
ยังยังเหลืออีกสาม นี่ฮะร้อยแปดสิบองศาเกินด้วยรู้สึก
สองร้อยเจ็ดสิบไป อ่า
<laughs>
แต่ไม่ถึงสามร้อยหกสิบนะ
โอเคฮะ ใช่
หรือเปล่า
ไม่ถึงนะไม่ถึง
หันตูดหันตูดมาสิ
เฮ้ย โดนด้วย
<laughs>
รู้สึกจะสามร้อยหกสิบเลยนะเนี่ย อืม สามร้อยหกสิบเลยนะครับ ต่อไปเรามาดูการ
อี
dash attack ของตัวนี้ครับผม แล้วกดวิ่งแล้วกดโจมตีเนี่ย สองทีเนี่ยจะเป็นการตีแล้วถีบอ่ะ เนี่ย คล้ายๆกับไซโคเลย เนี่ย แต่นี้มันจะยาวกว่ามากเลยนะ เนี่ย แค่แทงก็ยาวแล้ว โอ้โห นี่ฮะ ไซโคจะเป็นการถีบ เตะ เตะแล้วเมินใช่ไหม อันนี้จะเป็นเตะแล้วล้มลงนะ กระเด็นเลยนะ สามารถแบบว่าโจมตีปุ๊บ นี่ฮะ โอ้โห ไกลมากนะ <laughs> ถ้ามึนแล้ว แล้วก็โดดโจมตี แล้ว dash attack โจมตีเนี่ย ต่อไป dash attack อีกรูปแบบหนึ่งครับ ก็คือการวิ่งแล้วกดดีค้างครับผม เป็นการขยายกระบองอะ นี่ทิ่มคู่ต่อสู้ โคตรเฟี้ยวเลยเลย นี่ฮะ จุกเลยนะ ซึ่งมัน มันยาวมากนะ เดี๋ยวดูนะระยะ เนี่ย ระยะอย่างยาวเลยครับ เนี่ย <laughs> มันทะลุไหมเนี่ย ไหนคุณมายืนอยู่นี่แล้วกันสิ ยืนอยู่ตรงกลางเคนะ การกัน เออ ทะลุด้วยนะ
อืม ใช่โค
การเคตายเลยนะครับผม
โอ้ข้างหลังผมไปโดนจานเคจิ้มตายเลย
<laughs> เอาไงอะ นี่ฮะ ทะลุด้วยนะครับ ไปเรามาดูการกระโดดโจมตีของร่าง ร่างแปลงร่าง เรียกว่าร่างอะไรเดีย
นั่งห้างห้างสถิต
เออ ร่างสถิต <laughs> ชื่อโตะนะ อ่ะเดินดูการกระโดดโจมตีครับ นี่จะสามารถกระโดดโจมตีได้สองครั้งนะ เนี่ย จะคล้ายๆกับฮงกิวดองนะ เนี่ย ตีขึ้นแล้วตีลง
อ้าวหลบได้
เนี่ย แต่จะโดนยากนิดนึงนะ แล้วก็มีการกระโดดโจมตีแล้วกดดีค้างด้วยนะฮะ โดดโจมตีกดดีค้างจะเป็นการขยายกระบองเหมือนกัน แต่นี้จะเป็นการขยายกระบองแล้วมาทุบพื้นนะ นี่กระเด็นไกลด้วยนะ ตัวนอนก็โดนนะครับ นี่ฮะ ตัวนอนก็โดนด้วยนะ สามารถกด A แล้วก็ดีค้างนะครับผมนี่ฮะ ต่อไปเรามาดูที่เรียกอะไรเดีย ถ้าเรากดดีค้างระหว่างยืนเนี่ยจะเป็นการ ปกติถ้ากดดีแล้วปล่อยจะเป็นการอย่างนี้ใช่ไหม แต่ถ้าดีค้างเนี่ยจะจะรอบมันจะกว้างกว่า
อือฮึ
นี่ฮะ <laughs> ตีผมครับ
หมด
แต่มันจะข้อเสียมันคือมันจะเสียเกรดนะ ถ้าเราใช้ ดีค้างนะ ตีตีพอละ เนี่ยแปลงร่างครับ นี่ครับ
อือหื
ดูนะดีค้างจะโคตรกว้างเลยเดี๋ยวผม นี่ฮะ
โอ้โห
จะเสียเกรดต่อครั้งนี่คือสิบห้านะฮะ
คอลอสเซียมนี่หมดนะฮะ
นี่ฮะเหลืออีกห้า
จากคอลอสเซียมนี่แบบกวาดทั้งสนาม
<laughs> ไม่ถึงขนาดนั้นครับผม อย่างเงี้ยมันมันจะแปลงร่างกลับเป็นเหมือนเดิมไม่ได้นะเราต้องใช้เกียรติให้หมดอ่ะมันถึงจะกลับร่างเดิมนะ นี่ฮะ ผมขอไปตายก่อนเดี๋ยวพูดอีกเรื่องหนึ่งอะ ตอนที่เรากดแปลงร่างเนี่ย มันจะเจาะเกาะคู่ต่อสู้ด้วยนะ ตีผมมาครับ เอานะฮะ อ่าเกาะกันไว้นะครับผมถ้าเราแปลงร่างปุ๊บ นี่ฮะเจาะเกาะด้วยนะครับผม โดนตัวที่นอนด้วยนะแต่พอแล้วครับผม <laughs> เอาเป็นว่ารู้กัน ต่อไปเรามาดูที่ skill เลยครับ ขอแปลงร่างกลับเหมือนเดิมก่อน นี่มาเนี่ยต่อเรามาต่อไปเรามาดูที่ skill ครับผม skill แรก skill Q skill Q จะเป็นการเตะพายุฮะ เตะพายุเตะสร้างพายุครับ นี่ฮะ แต่คู่ต่อสู้ที่อยู่ในระยะเนี่ยก็จะถูกดูดเข้ามาสู่กลางนะพร้อมกับโดน โดนพายุเตะด้วยนะ นี่ฮะ <laughs> ตัวนอนก็โดนนะครับผม นี่ฮะตัวนอนกลับมามึนเลยนะฮะ กระโดดใช้ได้ไหมเนี่ยกระโดดใช้ไม่ได้นะครับผม เอางี้ต่อไปมาดูที่ skill หมวกครับผม นอนก็ใช้ไม่ได้ skill หมวกนะ skill หมวกจะเป็นการสไลด์นะฮะไปต่อยคู่ต่อสู้แบบอย่างรวดเร็วฮะ ปุ๊บ
อือหือหือหือ
นี่ฮะ อาจจะเห็นแป๊บเดียวแต่ผมต่อยคุณประมาณสี่หมัดนะฮะ
จริงเหรอโอ้โห
ใช่ครับ เนี่ย <laughs> ชอบมากๆเลย skill นี้ ถ้าจุกถ้าโดนครบเนี่ยมันก็จะนั่งลงนะ ผมสามารถต่อยคุณได้ไหมเนี่ย อ่าถ้าผมต่อยนี่หายเลยนะ
หาย
skill หายเลยนะ นอนโดนไหมครับเนี่ย นอนไม่โดนนะครับผม ต่อไปเรามาดูที่ skill shoot ครับผม skill shoot skill shoot จะเป็นการจับคู่ต่อสู้นะฮะ แล้วก็หมุนอ้าวทำไมฮะ จับคู่ต่อสู้หมุนครับ เนี่ยแล้วลงมานะ คล้ายๆกับของไอ้นี่เลยนะ
อืม ตามสเปค
ฮะ
ตามสเปค
อ๋อตัวแรเขายังไม่เข้าไงเขาจะไม่รู้ได้ไงหรอ
อ๋อ หมวกมันไง
คล้ายๆกับอันเนี้ยโปรเฟสเซอร์โปรเฟสเซอร์
หมวก
ตัวมวยปั้มอ่ะที่มันจับ
อืม
แล้วลงมาฮะนี่คล้ายกันนะ ตัวนอนก็โดนนะครับผม ตัวนี้ นี่ กระโดดใช้ได้ไหมเนี่ย ไม่น่าได้นะกระโดดใช้ กระโดดใช้ไม่ได้นะครับผม ต่อไปเรามาดูที่ skill อาวุธครับผม skill อาวุธนี่จะเป็นข้อพิเศษของตัวนี้เลยนะ skill อาวุธของตัวนี้จะมีอยู่สองชาร์จครับผม ชาร์จแรกจะเป็นชาร์จสีน้ำเงินนะชาร์จที่สองจะเป็นชาร์จสีแดงนะเดี๋ยวผมให้ดูนะ เนี่ยเดี๋ยวดูนะ ดู cooldown ของ skill นะฮะนี่ฮะ อันนี้สีน้ำเงินเห็นไหมอันเนี้ยเห็นไหมสีน้ำเงินปุ๊บ
อ่าฮะ เอาเห็นเห็นครับผม
แล้วก็ <laughs> คุณไม่เห็นเลย
โอ้โห
เนี่ย ซึ่งแตกต่างอะไรเดี๋ยวเรามาดูนะฮะถ้าเป็นชาร์จสีแดงเนี่ยเป็นมังกรแดงเนี่ยจะเป็นการปล่อย ปล่อยมังกรไปข้างหน้านะฮะ เอามา นี่ฮะ คู่ต่อสู้จะกระเด็นไปไกลนะแล้วก็ตกเด้งพื้นด้วยนะ
ถือว่าแจ่มนะ
อันนี้คือมันจะลอยไปข้างหน้านะ ลอยไปข้างหน้า
อ่าฮะ
เห็นไหมมันจะลอยไปข้างหน้านะฮะ แต่ถ้าเป็นชาร์จสีฟ้านะ ชาร์จสีฟ้าจะเป็นการลอยเหมือนกันแต่อยู่กับที่นะอยู่ดูนะ นี่ฮะจะลอยแต่อยู่กับที่นะ
ก่อนฟ้า
นี่ครับ สีแดงมันจะไปไกลกว่านะครับ
แล้ว ทำยังไงถึงเป็นสีแดงถึงเป็นสีฟ้า
สีฟ้ามันจะมาก่อนสีแดงครับแค่นั้นเอง cooldown มันปกติเลยฮะ เหมือนมีสองหลอดอ่ะ
อ๋อ
อ่า ซึ่งเป็นหมู่ด้วยนะครับผมคุณมาจานเคปไหนแล้ววะ
หรือว่าเป็นมังกรซะอีก
อ่าตอนตอนที่เราแปลงร่างก็ใช้ได้นะเออ skill นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้จานเคนอนดีกว่าแล้วคุณยืน โอเคฮะ
ไง
<laughs> ช้าไปครับ เอาใหม่เอาใหม่ ไปไกลครับไปไกลคุณ
ให้ผมนอนก็ได้อาจารย์เคลุกไว
นี่ฮะตัวนอนไม่โดนนะครับเนี่ย รู้สึก
โอเคมันลุกพอดี
อ๋อ คุณนอน เนี่ยตัวนอนไม่โดนนะฮะ
เออว่ะ
ใช้ใช้ระหว่างแปลงร่างได้นะ ถือเป็น skill วุธที่ดีมากนะ skill นี้ เพราะว่ามันยังไงอะเป็นหมู่ด้วยอะ
อืม เล่นทีก็มันแรงนะ
ใช่ ทำตกได้ง่ายด้วยนะฮะแต่ข้อเสียคือตัวที่นอนไม่โดนแค่นั้นเอง โอเคฮะตัวนี้ก็รายละเอียดเยอะหน่อยนะเป็นตัวละครพรีเมียมที่เขาเรียกว่าอะไรครบครบครัน มีทั้งแปลงร่างแปลงทั้ง input นะถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ลองไปจับซื้อดู
ขอบคุณขอบคุณ
จับจ่ายซื้อนะขอบคุณคุณ I love ทอมชิปด้วยนะครับผมจากกิลนี่แหละฮะ พบปะคิลเลอร์นะฮะ
อ่าเขามีเพจอยู่นะไปติดตามได้
ใช่ โอเคขอบคุณที่ให้ยืม
ป้าป้า
ไอ ดี มา Review นะฮะ
ครับผม
สำหรับตัวละครชินโมรินะฮะ โอเคฮะก็ขอบคุณ ขอบคุณไปแล้วใช่ไหม
อ่าใช่
งั้นก็คนนี้ขอลาไปก่อนครับผม สำหรับการ Review ตัวละครชินโมรินะฮะแล้วนี้นะผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ